คุณผู้ชมคะผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้ตรวจสอบการบริหารจัดการสวัสดิการบ้านพักทหาร ทั้งในโครงการบ้านธนารักษ์ บ้านหลวง และการกู้ซื้อโครงการของเอกชน เพื่อที่จะปิดช่องว่างการทุจริตแก้ปัญหาเงินทอนส่วนต่าง หลังจากมีเหตุการณ์ที่กำลังพลร้องเรียนโครงการบ้านจัดสรรในจังหวัดนครศรีธรรมราช ติดตามจากคุณ Duang tip เยี่ยมพบค่ะ
ก่อนที่ปมเหตุกำลังพลในพื้นที่กองทัพภาคที่สี่ร้องเรียนปัญหาโครงการบ้านจัดสรรที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายทหารระดับพันเอกเป็นผู้ประสานงานโครงการ อาจจะบานปลายซ้ำรอยปัญหาการกู้เงินสวัสดิการบ้านพักอาศัยที่จังหวัดนครราชสีมาจนนำไปสู่มูลเหตุการกราดยิงเมื่อต้นปีที่แล้ว พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบการบริหารจัดการโครงการบ้านพักเพื่อสวัสดิการกำลังพลทุกโครงการในทุกจังหวัด และช่วยเหลือกำลังพลชั้นผู้น้อยที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือถูกจูงใจให้กู้ซื้อบ้านเพื่อหวังเงินส่วนต่างหรือเงินทอนจากการกู้เงินสวัสดิการที่มูลค่าเกินกว่าราคาบ้านที่ซื้อขายกันจริง สำหรับสวัสดิการที่พักอาศัยของกองทัพมีสามรูปแบบคือบ้านพักของทางราชการหรือบ้านหลวง การให้กู้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองผ่านกิจการออมทรัพย์เคหะสงเคราะห์ และโครงการบ้านธนารักษ์บนที่ราชพัสดุซึ่งได้เริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามมติคณะรัฐมนตรีในยุครัฐบาลทักษิณชินวัตร จนถึงปัจจุบันดำเนินการไปทั้งสิ้น สิบหก โครงการในหลายจังหวัดและปิดโครงการไปแล้ว แปด โครงการกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบ หลัง รวมทั้งโครงการบ้านธนารักษ์ มทบ สิบสาม จังหวัดลพบุรีซึ่งถือเป็นโครงการอันดับต้นๆ โดยจุดเด่นของโครงการบ้านธนารักษ์คือราคาถูกกว่าโครงการของเอกชนเนื่องจากเป็นที่ดินที่เช่าระยะยาวกับกรมธนารักษ์ และปิดช่องเรื่องเงินทอนเพราะราคาบ้านถูกระบุไว้ชัดเจน
ถ้าผมผมดูจากตารางนะครับถ้าผ่อนชำระ ที่ อย่างพวก ข้าราชการชั้นผู้น้อยอายุน้อยๆเนี่ยเขาคงเลือกสามสิบปีก็ผ่อนแค่เดือนละ สามพัน กว่าบาทต่อเดือน นะครับมาเรื่อยๆเพราะช่วงนี้ก็ผ่อนมาแล้วประมาณสิบห้าปีเงินเดือนเขาน่าจะขึ้นไป ประมาณ สองหมื่น แล้วนะครับแต่ว่ายังผ่อนคือ ช่วง สามพัน บาทถ้าใครใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดูแล้วคิดว่าเขาจะดูขีดความสามารถในการผ่อนชำระเขา
ให้กำลังพลนะครับช่วยดูนะครับอันไหนที่ ที่ที่ไม่สมควรนะครับให้ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อบ้าน บางทีนะบ้านราคาเนี่ยลองมาบวกลบคูณหารเนี่ย มันอาจจะเกินราคาที่เป็นจริงนะครับ หรืออาจจะได้เงินเงินทอนมาแต่สุดท้ายที่เราผ่อนมานะ เงินเดือนเราไม่เหลือเนี่ยอาจจะ มีปัญหาชีวิตในบั้นปลายได้ครับ
การปัดฝุ่นสะสางปัญหาโครงการบ้านพักสวัสดิการทั่วประเทศของพลเอกณรงค์พันธ์เป็นความต่อเนื่องจากการจัดระเบียบบ้านพักสวัสดิการทหารทั้งระบบสมัยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ให้กำลังพลมีบ้านเป็นของตนเองหลังพ้นจากการรับราชการทหารและต้องคืนบ้านหลวง โดยช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีกำลังพลกู้ยืมเงินสวัสดิการไปซื้อที่พักอาศัยรวมถึงการปลูกสร้างบ้านไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น นายและปัจจุบันมีกำลังพลที่มีภาระผูกพันในการผ่อนชำระกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย Duang tip เยี่ยมพบไทย พี บี เอส รายงาน